โอ้โห ร้องตัวแพ้ทาง โอเค 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวพี่เล่นรอ โอเค ทุกคนนะครับ พี่ก็จะมาเจอเม็ดส้มไบรอนนะครับ เขาบอกว่าไบรอนเอ้ย อะไรนะเขาบอกว่าไบรอนแพ้ทางอาดูอิน เอาไบรอนเอาอะไรมาแพ้ทางอาดูอินนะครับ ไบรอนนะครับ เหมือนอาดูอินเลยนะครับ พี่จะบอกให้ skill เหมือนอาดูอิน เหมือนอาดูอินเปียบเลยนะครับ แต่ไบรอนมีดีตรงไหนรู้ไหมไบรอนมันเคลื่อนที่เร็วกว่า มันสไลด์ได้ แล้วเขามีเกราะสีขาวเยอะกว่าอาดูอิน คือไบรอนมีดีกว่าอาดูอินเยอะเลย จะมาบอกว่าอาดูอินแพ้ทางไบรอนไม่มีทางน้อง เม็ดส้มเลยอยู่แล้วนี่ทำไมต้องบอกว่าแพ้ทางอ่ะ เองรู้ตัวเองอยู่แล้วนี่ว่ามันชนะทางพี่อยู่แล้วไบรอนน่ะ ไม่ไบรอนเว้ยเขามี skill สไลด์ที่เร็วแล้วเขาเคลื่อนที่เร็วเขาสไลด์ได้หลายรอบเขาหลบ skill พี่ได้ เฮ้ยเราไม่แล้วเรามาบอกว่าเราตัวแพ้ทางพี่ได้ไงวะ ไม่เราพูดบอกว่าเราตัวแพ้ทางพี่ได้ไง ตัวเราเป็นเม็ดส้มนะเว้ยเราพูดอย่างนี้ไม่ได้น้อง ไม่ตัวเขามีเกาะด้วยนะเห็นปะเขาสไลด์แล้วเขาตีเร็วนะเห็นปะเกาะเขาจะเพิ่มมานะทุกคนเห็นปะเห็นไหม เห็นปะ ใครบอกไบรอนแพ้ทางจะรั่ว ไม่มีหรอกไบรอนแพ้ทางอ่ะ เห็นปะ เห็นไหม เอาอะไรมาแพ้ทางก่อนไบรอนมันชนะทาง เห็นไหมได้เกาะขาวแล้วก็วิ่งเร็วเห็นไหม มาดิห้ามเก็บเลือดนะห้ามเก็บห้ามเก็บห้ามเก็บเท่าไหร่พี่เท่าไหร่เท่านั้นบวกกันไปเลยจะได้ fair play เห็นไหมเขามี skill หลบด้วยเห็นปะ เห็นไหมเวล4ก่อนละเงี้ยมันเวล4ก่อนละ มันเวล4ก่อนละอย่างเงี้ยอันตรายอันตราย อันตรายเวล4ก่อนละ มาดิมาดิ มาดิเอา เอา flicker มาดิมา flicker มาดิเอาในป้อมนี่มาเก่งจริงอะมา เก่งจริงมาดิมาไม่กลับพี่ไม่กลับ พี่ลูกผู้ชายพอ ลูกผู้ชายไม่อย่าเข้าไปนะครับเดี๋ยวเสียเปรียบนะครับ โอ้ยโอ้โดนเกาะใหญ่ว่ะ เฮ้ยโอ้โหสวยสวยโอ้คนดูจะพิมพ์อะไรเยอะวะ คนดูจะพิมพ์อะไรเยอะวะพี่สู้กับมันส้มอยู่เนี่ย
ชายใหญ่คนไหนจองห้องก็
โอ้
add ไลน์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับพี่ชายใหญ่
กลับได้ครับกลับได้เลยกลับได้เลยหมายถึงกลับได้เลยกลับได้ปกติเลย
จองห้อง 20 แล้วพี่ชายใหญ่
กลับได้ปกติเลยกลับได้ปกติเลยจะเดินกลับได้ปกติเลยแต่ห้ามเก็บ HP ตรงกลางก็พอแล้วตอนบวกกันอยู่อ่ะ
ชนะได้ 50 นะครับพี่ชายใหญ่ ไม่มีกฎไม่มี